Lost cause, a fast fight. She ain't taking any prisoners, and she's just playing. Loaded up bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter. She knows how to get down into the kickback. When my heart is the ground, she said.
เอาละครับ สวัสดีกันด้วยผมอยู่กับผมดีมนะครับผมวันนี้ผมก็จะไปเล่น LEGO Batman The Video Game นั่นเองนะครับผมต่อจากตอนที่แล้วที่เราไปขับรถไปชนเจ้า Two Face ได้นะผมยังไม่รู้เลยว่า Two Face เกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้ว The Riddler กับ Poison Ivy เป็นยังไง ก็รอดูเลยผม ก่อนอื่นเลยกดไลค์ด้วยนะครับผม โอเค กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนี่ครับผมด่านที่ 4 โอเคเราไปดูกันเลยครับผม นี่ครับ Poison Ivy ครับผม แต่ก่อนเขาไม่ใช่เป็นคนร้ายนะครับนะ โอเค แต่ที่เขาเป็นคนร้ายเพราะว่าเขาอาจจะไปโดนสารอะไรสักอย่างนี่แหละครับนะ แล้วก็ไปติดกับดอกไม้อะไรพวกนี้นะครับ ใช่ โอเค ไม่พูดมากทำเพลงนะผม นี่ผม Robin กำลังงงครับผม ไอ้ใบนี้มันยังไงกันแน่นะ Batman บอกเฮ้ยขอ เอามันปิวกับมันปิว มันปิว เฮ้ยปิวอยู่นั่นเฮ้ยอย่าปิวสิ ข้าเก็บเองก็ได้ ฮะได้ทำอะไร Batman ดูนี่เราดูนะ นี่เห็นไหม ใบไม้ โอ้โห เดี๋ยวนี้มันเห็น location นี้ด้วยเหรอเนี่ย มันโคตรดีเลย Batman รอก่อน ที่นี่สินะ ที่นี่ก็สวยดีนะ มันสวนอะไรวะ Batman ก็รอดูแล้วกัน ฮะ เออโอ้ยนายนี่โอเท่ตลอดเลยนะปะโถเฮ้ย โอเคผมมากันเลยนะครับผม อันนี้ ไอ้ผมต่อยนั่นจะไปต่อยเขาอีกเราต้องไปนี่ต่อยพวกไอ้นี่ครับผม นี่พวกตัวร้ายครับผม เฮ้ยมันมีปืน โจ้ โจ้อ๋อนี่คนดี คนดีคนดีคนดีเราจะไม่ยุ่ง นะคนดีเราจะปล่อยเขาไป โอเคมีให้ประกอบว่ะ โอเค Batman จัดการโอเค ไอ้รอบนี้ ไอ้พวก สมุนของ Poison Ivy มันจะแปลกหน่อยนะแต่มันก็ยังมีแบบปกติอยู่นะแต่อันนี้มันเป็นคนหรือเปล่าไอ้เมื่อกี้ ผมก็นึกไอ้จระเข้ เล่นน้ำกัน Batman นี่ข้าปลูกได้ด้วยว่ะ Batman โอ้ยจะมาเล่นเลยเนี่ยนี่เขาต่อนี่กันเอาเหรอ นี่ต่อนี่เว้ยไอ้บ้าไปต่ออะไรล่ะขอโทษครับลูกพี่ นายจะดันอะไร Robin เขาให้ขึ้นเอาเหรอผมขอโทษ ขึ้นยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่ โอเค จะเป็นชุดใครนะรอลุ้นอ๋อชุดข้าว่ะโถเฮ้ยอะไรมาทงมาโถเดี๋ยวตบให้ ข้าจะได้ชุดอะไรวะ ปึ๊บ โอ้ชุดอะไรเนี่ย ฮะ อ๋อโอเคครับชุดนี้ครับผม มันสำหรับ ให้แบบไอเนี่ย ทำความเสียหายของเจ้ากระจกนะครับ นะไม่เชื่อเราดูครับผม เอ้ยแต่คนก็ยังได้อยู่ปะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แบบให้คนเขารำคาญอะไรเงี้ยนะครับแต่ก่อนอื่นมาเคลียร์ก่อนว้า ถอยไป โอเค นี่กระจกนะครับเราต้องทำกับกระจกนี่ ไงกระจกแตกแล้ว อ๋อสร้างความเสียหายของกระจกครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีสารอะไรด้วยเขียวๆเนี่ยนะ พอซันไอวี่น่าจะโดนสารเขียวๆนี่แหละครับนะ อ๋อโอเคผมเห็นเขียวๆนี่เอ้ยไม่ใช่เขียวๆผมเห็นกระจก เรียบร้อย พอซันไอวี่เขาเป็นคนรักดอกไม้นะท่านผู้ชมใช่ อึ๊บอึ๊บ จอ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  นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมที่ผมบอกไอ้ตาที่แล้วเนี่ย ไอ้ไม่ใช่ตาที่แล้วคือคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าที่มันต้องกลับย้อนกลับมาเล่นแล้วต้องใช้ ตัวละครหลายๆชุดอะไรเงี้ยครับนะนี่แหละครับเนี่ยผมไม่สามารถเข้าไปได้นะผมต้องมีชุด Batman อีกชุดหนึ่งเห็นไหมเมื่อกี้ผมต่อยแม่งกระจายเลย ตัวแม่งกระจายเลยเนี่ยเห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้น นะนั่นแหละครับเราต้องรอเล่นให้จบก่อนนะครับเล่นจน ชุดไอ้ Batman กับ Robin เนี่ยจะครบแล้วตัวละครก็ครบด้วยนะครับ นั่นแหละครับ แล้วเราก็สามารถกลับมาเล่นได้นะครับกลับมาเอาเหรียญเอาเงินนี่แหละครับนะ มาซื้ออะไรเหรอก็มาซื้อตัวละครอันต่อๆไปนี่แหละครับมาซื้ออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันมีอะไรให้ซื้อบ้างนะครับ โอเคกระจกนี้แตกแล้วแล้วกระจก ร้านนี้ อ๋ออยู่นี่นี่เองเฮ้ยโอ้โหมัน ตัวประกันเหรอ โอเค เฮ้ยชุด Robin แน่นอนนะผมอย่างนี้ เดี๋ยว นี่แน่ทำอะไรล่ะเป็นไรไหมอ้าวเขาไม่คุยกับผมว่ะ โอเคไม่เป็นไรงั้นจะข้ามมานะ แล้ว โถย โอเค Robin ตามมา ฮึบ Robin นายเอาเลยชุดนายโอเคลูกพี่ จ้อจ้อจ้อ มันเหลือเกิน คึกอ๋อ นายทำอะไรนายเนี่ยชุดนายอยู่ไหนอ่ะผมหาอยู่พี่ นี่มันต้องอยู่ในนี้แน่นอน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 แล้วก็แน่นอน นี่ไงชุดผมลูกพี่อ๋อ ยังประกอบไม่ได้มันต้องขาดเลยแน่เลย โอเค ประกอบนี่ก่อนสินะ ปั๊บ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  เรียบร้อย อีกนิดนึง Batman อย่าบังสิลูกพี่ ปึ๊บ ชุดนี้ครับผมเป็นชุดสำหรับการดูดดอกไม้นะครับแล้วมันเสียงใครต่อยกันวะเฮ้ย ฮะต่อยแล้วกันนี่แน่ โอเค ดอกไม้โอเค นี่ครับผมไอ้พวกนี้นะครับมันไม่ใช่ดอกไม้คือดูดไอ้พวกทรัพยากรอะไรครับนะ นี่ครับดูดมา ชึบชึบ ชึบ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  นี่แหละครับอ๋อนี่ครับเห็นไหม เนี่ยเห็นไอ้กล่องหน้านั่นไหมมันต้องการ25อันครับเพื่อที่จะ สู้กับไอ้นั่นได้ครับผมเห็นไหมไอ้นั่นอะไอ้เนี่ย เราไม่สามารถสู้กับมันได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาครับผม หาชิ้นของครับผม เฮ้ยไม่ใช่ประกอบเลยนะ อ่ะ โอเคประกอบเองก็ได้วะ ชึบ ปั๊บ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 ต่อไว้กับ Batman ต่อไว้กับ Batman ก็ต้อง Robin นี่แหละอะไรในพูดเลยเนี่ยโถ่เอ้ย โถ่หัวร้อนหัวร้อนทำไมต่อไม่ไวบ้างวะหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนเจนลูกพี่ผมพูดเล่น โอเค ชิ้นส่วนมันอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้ว กูจะโดนมันกัดไหมเนี่ย จ้อ จ้อ Batman มันจะกัดไหมเนี่ย มันไม่กัดหรอกนะไม่ใช่นายลองเข้าไปสิ อ่ะก็ได้ เย้ยโอ้โหเกือบเกือบเกือบ มันแค่กัดนะ โอเค Batman โอเค เดี๋ยวอีกอันนึงนะใจเย็นนะ โอเคในนี้ โอเคมันไม่ใช่โอเค ได้เวลาดูดแล้วสินะดูดดูดดูดให้ครบ25อัน โอ้อีก5อันเอง Batman อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตรงนี้แหละน่าจะตรงนี้แหละโอเคจริงด้วย5อัน1 2 3 4 5โอเค25อันครับ โอ้โห โอเค กดตัว J เพื่อการปล่อยนะครับผมนี่ครับผม โอเคปั๊บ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 โอเค มันกินเข้าไปแล้วระเบิดเรียบร้อยเป็นไงข้าเก่งไหมล่ะ Batman ก็ทำดีนะโอ้ชมแค่นี้เหรอนะอย่าพูดมาก ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะ วันนี้มันไหนๆวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โดนหลอก ชึบ โอเค ทำไงให้ขึ้นไปตรงนั้นได้นะโถ่ไม่เป็นไร เฮ้ยมีชุดแค่อีกอะ โอเค โอเค อ๋อผมจำได้แล้วคือ Batman จะมี2ชุดนะครับผม ก็คือทุกๆด่านจะมีชุดแน่นอนนะผมแต่จะไม่ใช่1แต่ถึง2ก็แล้วแต่ด่าน งอรอบนี้เป็นสีแดงว่ะเฮ้ย รอบนี้เป็นชุดป้องกันการ ไอพวกสิ่งร้อนอย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองกับ Robin นะ อ้าวเฮ้ย Robin ขึ้นไม่ได้เลยนะครับแต่ Batman อ้าว Batman ขึ้นได้ครับผมนี่ครับ ชึบ ชึบนี่ผมทนความร้อนได้นะครับ เย้ย ปึ๊บ กระโดดต่อยเขาไม่ได้กระโดดกอดนี่กระโดดต่อย โอเค นี่เขาทำอะไรอ่ะจอ อ๋อได้แครอทเหรอ เอ้ย สนเอาไปกินไหม Robin ก็น่าสนนะลูกพี่เฮ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งพูดมากตามเข้ามา ดึงมันสนุกมากเลยลูกพี่ มันสนุกเลยตอนนี้เหรอ เบนไอ้ Robin อย่าเพิ่งมา อย่าข้าทำทางให้ ถ้านายมานะนายตายแน่นอนข้าบอกตรงจริงเปล่าลูกพี่อยากลองอ่ะ ก็ลองสิ อะจึ๊บจึ๊บ อะจึ๊บ นั่นไงข้าบอกแล้วนายไม่เชื่อเองนะ โอเค โอเคมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแถวนี้ มันมาแล้ว มาเด้ฮึบ อ๋อมีแค่นี้เหรอพวกนายมีแค่นี้เองเหรออะไรกันโอ้เดี๋ยว โอ้โหมันมีปืนแล้วชิบหายแล้ว ชิบ ฮึบฮึบ โจ้ ปิวปิวมาอีกดิ มาอีกเจอได้ให้2 3ด้วยอ่ะ มีอีกก็มาอีกมาดิก็มาดิ ฮึจุ๊บ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเฮ้ยมันมีกล่องนั่นอีกแล้ววะท่านผู้ชม ต้อง25อันอีกแล้วเหรอ Robin บอกลำบากใจกูอีกแล้ว ดูต่อเลย ป๊าบโอเค ได้แล้ว10อันนะผมนี่น่าอีก10นะ ใช่ไหม โอเคใช่ด้วยวะ อีก5อันเราจะหามาจากไหนนี่สิประเด็น มันมาอีกแล้วเหรอ Robin นายไปหาไปอย่าข้าจัดการไอ้พวกไอ้โง่นี่เอง โอเคลูกพี่ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันมาลูกพี่ข้าจัดการเองไม่ต้องห่วง สบายใจได้ ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันยิงผมมามันยิงผมมันยิงผมมันยิงผม เอามั่งเหอะ มันจะมีตรงไหนอีกวะเนี่ย25 แป๊บนึงนะข้าเจออะไรบางอย่าง โอเค ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย เราต้องไปตรงนั้นอีกเหรอ นี่แน่ข้าเทพไม่ได้ลูกพี่นายเก่งมาก เห็นละ แป๊บนึง อย่าปะหนี หัวร้อนแล้วนะ นี่ เอาไม่ได้เหรอ โถมาจุนจี้จังวะ แถวนี้ไม่มีอะไรให้โอ้โหมารัวๆเลยเว้ย โห Robin ตายไหมนะ นี่นะทำอะไรลูกน้องข้า ทำอะไรน้องข้าสิไม่ใช่ลูกน้อง เดี๋ยวขอหาก่อน เฮ้ยมัน ไม่มีอ่ะเดี๋ยวมันต้องมีสิ มันต้องมีครับผมมันต้องมี โอเค อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้โหอะไรวะเนี่ย Robin นายมีทางเดียว ไอ้ลูกพี่ นายมีทางเดียวถ้าในนี้มันไม่มีนายต้องออกไปเอาข้างนอกฮะใช่รีบมานะ Robin โอเค ข้าออกมาด้วยแล้วกันนะ ข้าเป็นห่วงเจ้านะ โถ่เอ้ยต้องออกไปเอาอีกเหรอเนี่ย เฮ้ย ฮึบ รีบตามมานะพี่ Batman โอเค ฮึบ ฮึบจุ๊บ โถ่เอ้ยทำไมเราซวยอะไรขนาดนี้เนี่ย โอเค น่าจะอยู่แถวนี้สินะ โอเค แถวนี้อ๋อนี่ไงโอ้โหเราน่าจะเก็บเศษมา Batman โถเราไม่น่ามักง่ายเลยเนี่ย โอเคนี่มีเพียบเลยตรงนี้มีเพียบเลย Batman นี่ไง โอเคตอนนี้มีเท่าไหร่เอามาให้หมดก่อนแล้วกัน นะตอนนี้เรามีครบแล้ว Batman แต่ผมขอเอาเก็บเพิ่มอีกนะ Batman เอาเลย เราจะได้ไม่ต้องออกมานี่อีก โอเคเอามาเผื่ออีกสักนิดนึงก็ยังดี นี่นี่นี่ดูดมา โอเค โอเค Batman นายเข้าอันนี้ได้ใช่ไหมได้สิเห็นไหมเฮ้ยนายเข้าได้ได้ไง Batman อ๋อข้ามีชุดนี่ไง นี่ปิดได้แล้ว เราเข้ามาทำไม ออกดีกว่า Batman ข้ากระวางกันแหละ เฮ้ยเอา Robin นายตามมาสินายตามไป โอเค โอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวแครอท ไอ้แครอทข้าต่อยแครอทไม่ได้โถ่เฮ้ย อะไร เป็นไงข้าตามเฮ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าผีเนี่ยแฮ่โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อย่าลืมตามข้ามานะ ปึ๊บ ชึบ ชึบ ชึบโอเคเพื่อความไว ปึ๊บ โอเค ไปเร็วไม่มีเวลามากแล้วโอเครอบนี้แหละไปเลย Robin มันมาอีกแล้ว Robin เร็วๆนะ อะไรเราโถย กระ8 7 6 5 4 3 2 1เรียบร้อยประตูเปิด อะไรเรา ไม่จบเหรอ โอ้โจ วันนี้ Robin เป็นพระเอกในหัวใจเธอหงอ โจ้ โจ้ โจ้โจ้ โจ้ ไปก่อนเร็ว Batman โอเค มันยังตามมาได้อีกเหรอเนี่ย บ้าเฮ้ย หมดแล้วสินะ ยังไม่หมด โถ่ นี่เอา Robin ลงไปเลยในนั้นโอ้โหเรียบร้อย Robin ตาย ยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ โอเค ชึบชึบ ชึบ ป้าบโอเค เยี่ยมเลย หนึ่ง เฮ้ยดอกไม้ขึ้นมาได้ สอง สาม โอเค ข้าพอรู้แล้ว ชึบ เฮ้ยโอ้ย ข้าขอไปเอานะชึบ งอโคตรเท่ นายลงมาเลย Robin โอ้โห Robin โอเค นี่ละอะไรอ่ะโอเค เฮ้ยไอตัวดันอีกแล้ววะ Robin นายคิดถึงตอนนี้ไหมที่เราไป ไอเนี่ยบิตเตอร์ฟีเนี่ยอ๋อจำได้แม่นเลยวะเพื่อนใครเพื่อนมึงวะ ฮะ ใครเพื่อนใครเพื่อนนายวะเฮ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย เราเจอมันแล้ว มันกระเปียกเองเหรอเนี่ย ไม่นะ Poison Ivy ไม่นะ Robin นี่ถึงก็เลย มาสู้ก็สู้ เฮ้ย ซันไอวี่อยู่ไหน ซันไอวี่หายไปไหนแล้วเนี่ย อย่าบอกนะมันหนีไปแล้วล่ะ เอ้า ไปไหนแล้ววะ โอเค เอ้ยมันมีให้ประกอบอะไรนั่นน่ะ หน่อยเนี่ย ต่อยข้าวเมื่อกี้ต่อยเหรอเมื่อกี้ต่อยเหรอเอ้ยเอ้ย ระวังมันโดนอย่าระวังมันกัดนะไอ้เจ้า Robin โอเค มันมาแล้ว มาแล้วพอยซันอยู่ไหนพอยซันมันแอบอยู่ในนั้นแล้ว โอเค ฮึบ Robin นะอยู่ไหนใครอยู่ข้างหลัง มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่นะนี่นะ โอเคประกอบซับ Batman ระเบิดเรียบร้อยพอยซันพี่พอยซันพี่ ปุ๊บ Robin นายมาช่วยตรงนี้ก่อน เอ้ยไม่เป็นไรข้ายังไหวอยู่ ข้าไหวข้าไหวไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วล่ะตอนนี้ เอา Robin ไปนี่ถึงจะตายเลย โถ่เงิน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  นี่เนี่ยอะไรแล้ว โอเค ไปประกอบเร็ว Batman ข้าไม่ไหวแล้ว โหนายแพ้ผู้หญิงแล้วเนี่ยไอ้บ้า เรียบร้อย มาแล้ว เอาให้มันสลบพอนะไม่ต้องไปฆ่ามันนะ Robin โอเคลูกพี่ ผมทำมันเจ็บอ่ะผมทำเขาเจ็บเกิน เป็นไรไหม ผมรู้สึกหลงรักคนนี้แล้วสิ Batman ผมหลงรักเขา นายมันอย่าเพิ่งเล่นเลยตอนนี้ มันหลอกนายเฮ้ยนายอย่าเพิ่งเข้ามา ฮะ ใครล่ะ นะ <laughs> เดลิเดิล ดูนู่นสิ ฉันหนีดีกว่า ไปแล้ว ทูเฟสยังอยู่ครับท่านผู้ชมกล่องปริศนาอันสุดท้ายครับ เอาละครับนะตอนนี้นี่ถือว่าเข้มข้นมากแล้วนะผม เพราะว่าเราจะไป สู้กับเดอะริดเดิลแล้วนะครับนะตอนนี้ทิ้งกล่องปริศนาอันสุดท้ายมาแล้วนะครับผม ครับผมเราได้ชุดป้องกันในการอัดแสงมาไอ้กันไฟมา แล้วก็ ชุด Batman ชุดเสียงครับแล้วก็ได้ชุด Robin มาเป็นชุดดูดสิ่งของนะครับ นะ81ครับผมเงินที่เราเก็บมาได้ เงินนะผม ตอนนี้รวมแล้วได้260,000ครับผม ใช่ จะ7แล้วนะเนี่ย มินิคิดครับผม1 2เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับผม หรือจะกดติดตามหรือจะ รอดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ของDREAMKUNGกันด้วยนะผมตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าเราจะไปสู้กับ Two Face หรือเราจะไปสู้กับ The Riddler ก็รอลุ้นกันเลยนะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม